สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ กับ ต้นบอนต้นนี้นะคะ ต้นบอนสีต้นนี้นะคะ เพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ อาจจะพอรู้จักกันนะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆดาบนะคะ คล้ายๆดาบคล้ายๆมีดนะคะ และดาบฟ้าฟื้นนี้นะคะ เป็นดาบของขุนแผนนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีใบนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ มีนะคะ เส้นกระดูกนะคะ เป็นแนวยาวลงมานะคะเส้นกระดูกก็จะออกเป็นสีแดงนะคะ ออกเลือดหมูนะคะเพื่อนๆนะคะ ฟอร์มกอนี้น่ารักนะคะ น่ารักตะมุตะมิมากเลยนะคะ เพราะว่า แตกพุ่มแตกกอดีมากเลยค่ะ อันนี้นะคะป้าแต้ได้ รู้สึกว่าจะสั่งหัวบอนมานะคะ เป็นหัวบอนแล้วก็มาเพาะเองนะคะ พอแตก กอขึ้นมานะคะ เขาก็เลย มีหลายก้านนะคะ ก็เลยทำให้ใบเขาค่อนข้างจะเล็ก น่ารักนะคะ แตกฟอร์มกอดีมากเลยนะคะ ขนาด ทิ้งใบไปก็เยอะนะคะสำหรับฟอร์มกอนี้นะคะ ดาบฟ้าฟื้นนะคะเพื่อนๆ ลักษณะใบนะคะ ขอบใบก็จะหยักพริ้วนะคะ เส้น กระดูกของใบนะคะ ออกเป็นสีแดงนะคะ สีแดงแล้วก็ใบไหนที่เป็นใบเก่าก็จะออกเป็นสีแดงนะคะ ออกน้ำตาลนะคะเพื่อนๆนะคะ หูของใบนะคะ ฉีกได้หยักถึงสะดือเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ดาบฟ้าฟื้นนะคะ ลักษณะก้านใบหรือลำต้นนะคะ ก็จะเป็น สี ออกน้ำตาลนะคะ มีจุดเสี้ยนนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสะพานด้านหน้านะคะ มีเส้นสะพานด้านหน้าด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กำลังแตกหลอดอีกแล้วค่ะ แตกหลอด แตกกอดีมากเลยนะคะสำหรับฟอร์มกอนี้นะคะ น่ารักดีค่ะ นะคะ เป็นฟอร์มกอที่มีหลายใบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ น่ารักตะมุตะมินะคะ บางคนก็จะเลี้ยง ลักษณะใบของเขาจะ บางคนเขาเลี้ยงนะคะ ใบจะยาวนะคะ แต่อันนี้นะคะจะเป็นใบที่ เล็กนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขา มีสมาชิกอยู่ในกระถางเดียวกันเยอะมากค่ะ ก็แย่งอาหารกันนะคะ ก็เลยตัวเล็กนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆก็เรียกว่าตัวเล็กนะคะ ไม่ค่อยอ้วนท้วนสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ แต่ก็น่ารักดีนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะ เห็นไหมคะ ป้าแต้ไม่ได้แยกเขานะคะเพื่อนๆยังไม่มีเวลาแยกเขาเลยนะคะ เขาก็เลย อยู่อย่างเบียดเสียดเยียดยัดนะคะ แต่ก็ขยันแตกหลอดดีมากเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีนะคะ ไทยโบราณพื้นบ้านของเรานะคะ ที่มีชื่อว่าดาบฟ้าฟื้นนะคะเพื่อนๆนะคะป้าแต้ก็มีหลายกระถางอยู่นะคะ มี 2-3 กระถางนะคะ แต่กระถางนี้มัน เป็นฟอร์มกอน่ารักดีค่ะ ก็เลยอยากมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอ ตัวแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ